บริการเติมเกมราคาดี ได้ของไว ไว้ใจ เอ็ม ทู เอ็น เติมเกมครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ Prof Ester จะมาทำการเคลียร์ เอ็น พี ซี Level หนึ่งร้อย ในเมือง Victor Hollow กันนะครับ โดยตัวละครหลักจะต้องเน้น damage จากพัดและแสงเป็นส่วนสำคัญ แล้วนี่ค่า stat เอสจำเป็นต้องให้ speed ของโซเลยสูงกว่าอันเฟนเพื่อล้างสถานะลินเน็ตที่อยู่ข้างหน้านี้ และต่อมานี่ skill set ก็จะเน้นแค่ skill ที่เป็นแสงกับ skill ที่เป็นพัด เอสจะให้มานูเอลเนี่ยต่อหลังโอเดตเพื่อ passive เพิ่มพลังโจมตีเวทนะฮะ ส่วนโอเดตเอสจะแนะนำว่าให้อัพแบบอย่าเน้นวัดดวงการันตีเบิ้ล มันจะช่วยคุณได้ โอเค และก็เทคนิคนี้ขอใช้วิชามานิดนึงนะ ตัวละครทุกตัวเนี่ยเปลือยชุดสวมใส่ไปเลยก็ได้ แต่ส่วนของกิลเดอรอยอ่ะให้เน้นการกายภาพจะดีที่สุดครับ ประดับก็แล้วแต่ความถนัดเลย ส่วนพิกัดนะครับ นี่ จะอยู่ตรงจุดนี้ นี่ เราจะเลี้ยวกันไปตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเจอชาวบ้านดังกล่าว
うん。
調子はどうだい？
ถ้าพร้อมแล้ว this is the answer
はっは。
いい仕事になりそうだ。
โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้โอเดตปล่อยแสงไปก่อน แล้วก็ให้โซเลยฮิลล้างสถานะ ส่วนอันเฟนรีแฮบบิเกต
よっしゃー！
วิโอล่า debuff ก่อน จากนั้นให้ใช้นี้ครับ ให้ใช้พี่สาวพาร์ทสามฮิตนะครับ เปิดเบรกก่อนเลย
丸裸にしてやる。
足が
ほらよ。
動かない。
体を
内側まだ一旦
まだいける。
こんなもんかな。
助かりました。さてと。
ต่อมานะครับ ให้โซเลยเบรกแสงต่อ ส่วนคุณอันเฟน regen heal เฮียกิวให้เข้ามาแทงได้เลย
見極めてやる。
จากนั้นก็เรียกพี่สาวพัดคนเดิม เพิ่มเบรกไปอีกครับผม
ほらよ。
これが商売人の意地ってもんだ。
任せるよ。えいや。
守ってやんよ。
さてと。
ต่อมาให้ชาร์จเวทแสงแค่เลเวลสองพอครับ
はあ。せっ。
แล้วให้ลินเน็ต buff
見せてあげる。
ก่อนที่ลินเน็ต buff อย่าลืมใช้ชาวบ้านสาย buff ก็คือคุณป้าช่างเมานะครับ นี่ใช้แค่ครั้งเดียวพอ
すまん。
力を届けます。
心強いな。ほらよ。
一発ヒールスパイク。
えいや。
助かった。
研究の時間だ。
ต่อมาเป็นจังหวะเบรกแล้วนูกนะครับ
一丁やるか。
วิโอลาจะต้องเป็นคนเบรกเปิดครับ
始めよう。
รอบนี้จะไม่ใช้ชาวบ้าน
あとは頼んだぜ。
怪人と化せ。崩れたぞ。油断したね。受けてみな。えいや。
一旦引くね。
よしと。
すまないな。
悪く思うなよ。
จากนั้นนะครับก็ให้ รีแฮบกลับนะ
やってやるぜ。
ของ วิโอล่านี่ก็ปรับดู ถ้าอันนี้จะเป็นสองก็บวกหนึ่งเป็นสาม
ふっ
อืม
ふっ。すべてを奪う。
เอสเอาแค่นี้พอ ระดับสามน่าจะเพียงพอฮะ
すべてを奪う。
หก หกก็เป็นแปด อืม ประมาณนี้ดีกว่า ยัดให้สุดเลย ตอนนี้ก็ยังไม่เรียกชาวบ้านอีกตามเดิมนะครับ
丸裸にしてやる。油断したね。受けてみな。えいや。
こんなもんかな。
どう奪うか。
ต่อมาก็ให้เรียกข้างหลังมา
さあ。
覚悟はいい？ふっはあ。見守っていて。
โอเค ระดับสามจะพอไหมถ้าเกิด
見せてあげる。
เป็นระดับนี้หก เจ็ด อืม แล้วก็แปด เก้า อืม น่าจะพอดี ช่วงเก้านี่น่าจะพอดีฮะ
出番ね。
ช้าไปประมาณนี้ครับ แล้วจากนั้นพี่กิวก็ วกกลับมาแทงครับ
えりゃ
แล้วพอที่สลับตัวมานี่ก็ใช้นี่ครับ ชาวบ้านสายลดต้านแสงครับ กรัมบิ้งแมน
すまん。
心を揺さぶってあげ、かく乱の舞。
そこ。
頼みました。
これが商売人の意地ってもんだ。
任せるぞ。助太刀頼むよ。
行くわよ。
โอเค แล้วจากนั้นนะฮะ ใช้แผนการเดิม
出番だね。
ให้โอเดตกลับมา เฮียกิวทำแบบนี้ฮะ จากนั้น ให้ใช้ชาวบ้านคนนี้ ที่เป็นสายกายภาพไปเลย เพราะว่าลินเนตตบบีมิลสตัตก็ถือว่า stack กันเวทรวมลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นี่เอสใช้นี้ ไบแกนบอสเป็นคนสุดท้าย
心を揺さぶってあげ、かく乱の舞。そこ。
お願いね。
ほらよ。
一発ヒールスパイク。さてさて。
ต่อมา step สุดท้ายนะครับ นี่ให้โซเลยกลับมา
休館ですか？
คุณเฟ้นกลับมาตรงนี้
一丁やるか。
ส่วน V ทำแบบนี้ครับ
始めよう。
จัดเต็มไปเลยครับผม
あとは頼んだぜ。
怪人と化せ。崩れたぞ。油断したね。受けてみな。
悪いわ。
えいや。
一旦引くね。
よしっと。
助かった。お仕置きだよ。
และก็ให้ลินเนตกลับมา
出番ね。
ส่วนกิลเดอรอยมี buff ค้างเหลืออยู่ให้ Healing Touch ไปด้วย
いいぜ、任せとけ。
ถือว่าเป็นการปิด finale ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
見守っていて。
ขอบอกเลยว่าการใช้อาวุธ Ma'dan เนี่ยเห็นผลได้ชัดเจนปิด turn ได้สั้น ถ้าเป็นอาวุธซาเขตตอนนี้จะยังปิด turn ได้แค่ประมาณ สิบสาม turn จากที่เคยทดลองดูนะ อ่ะต่อมา let's go
すまん。
心を揺さぶってあげ、かく乱の舞。
油断したね。受けてみな。任せるぞ。
一発ヒールスパイク。
えいや、まだまだですね。正しい知識を広めます。
ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ
おお。
ありがとう。
เดี๋ยวการจัดลำดับ skill เดี๋ยวจะใส่ไว้ใน splash sheet ของคำอธิบายวิดีโอนะฮะ ส่วนของรางวัล นี่เข้าไปเช็คในนี้ฮะ นี่ก็จะได้ทับทิมฟรี สองร้อย เม็ด แล้วก็ค่า Influence สามสีอีก หนึ่งร้อย point นะครับผม ส่วนรายละเอียดชาวบ้านที่ใช้กันก็เดี๋ยวจะลงให้ก่อนปิดคลิปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ